สวัสดีครับ วันนี้มาชม สมเด็จ บางขุนพรหม พิมพ์ใหญ่ สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่องค์นี้ คราบกรุ จะค่อนข้าง เยอะครับ ค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างมีเยอะครับ แต่ก็ยังมี เห็น เนื้อหากายภาพ การเปลี่ยนแปลง ให้เห็นอยู่ครับ เรื่องนี้สวยครับสวยสมบูรณ์ สวยสมบูรณ์รูปทรงสวยครับ ใหญ่ องค์พระใหญ่ล่ำ ฐานใหญ่ลึก เส้นซุ้มใหญ่ครับหนา ลึก พิมพ์ใหญ่ครับ ใหญ่สมชื่อครับใหญ่ทุกอย่าง ด้านหลังเนี่ย ด้านข้างจะมี ความเป็นธรรมชาติ ความเก่า ด้านหลัง ตรงนี้จะไม่ค่อยเห็น ตาปั๊มนะครับ ไม่ค่อยเห็นตาปั๊มเลย ลองส่องกล้องดูครับจะเห็นไหม มีครับมีตาปั๊มรอยตาปั๊มนี่ครับ คงจะลบ นี่ครับมีตาปั๊มอยู่ นี่ครับตาปั๊ม แต่ไม่เห็นด้วยตาเปล่าแล้วครับเพราะเขา คงโดนใช้ ถูไปถูมาด้วยอายุก็หลายสิบปีแล้ว ครับมีตาปั๊มของวัดบางขุนพรหมอยู่ครับแต่เห็นจางมากครับองค์นี้ ด้านหลังจะมีคราบกรุอยู่นะครับ มีคราบกรุ มีตาปั๊มครับ เนี่ยครับกรุเงินล้านก็ต้องแบบนี้ครับ เขาจะเป็นเนื้อเดียวกันกับเนื้อพระครับ เขาจะเป็นเงาเงาครับ เขาเป็นเนื้อเดียวกันนะครับกับเนื้อพระ ไม่สามารถไปขูดออกได้นะครับ ขูดออกเนื้อพระก็ต้องหลุดออกมาด้วยครับ สมเด็จบางขุนพรหมนี่ทำปลอมยากนะครับ ทำปลอมยาก เนื่องด้วยเขามีทั้งคราบกรุทั้งมีทั้ง กายภาพ ที่เลียนแบบยาก กายภาพของวัดบางขุนพรหมนี้ต้องเกิดจาก ธรรมชาติครับเกิดจากกาลเวลาเท่านั้นนะครับ นี่ครับกายภาพ เป็นแคลเซียมครับขาวๆเนี่ยครับ ขาวๆเงาๆ เนี่ยครับ มนุษย์ไม่สามารถทำได้นะครับอันนี้ เกิดจากธรรมชาตินะครับ เราต้องรู้ได้ว่า พระปลอมทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะคนทำปลอมก็ไม่ได้เป็น เก่งเป็นเทวดามาจากไหนครับจะได้ทำได้ทุกอย่างนะครับ เขาทำได้แค่รูปทรงพิมพ์ทรง แต่เนื้อหา ธรรมชาติ กายภาพก็ทำไม่ได้นะครับ นี่ครับคาบกู คาบกูเงินล้านครับ คาบกู ตรงนี้คาบกูค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นผลึกเป็นเนื้อเดียวกันนะครับองค์พระเนี่ยครับคาบกู นี่ก็เห็นแถวซ้ายอยู่ครับ ก็จะเป็นมิตินะครับ ในพระสมเด็จเก่าๆครับ จะมีหลากหลายสีนะครับเดี๋ยวดูสิครับ ขาวแดงดำเหลือง ครับมีหลายสีนะครับมันมีสีเดียวนะครับ ถ้ามีสีเดียวนี่ไม่น่าจะใช่นะครับ นี่ครับหลากหลายก็เรียกแบบเป็นมิติ เป็นมิติมีมิติ นะครับมีแคลเซียม ให้เห็นอยู่เป็น บางส่วนครับ เนื้อแบบนี้ทำไม่ได้ครับทำปลอมไม่ได้นะครับ ทำปลอมไม่เหมือนครับวัดบางขุนพรหม ทำยากครับ เนี่ยครับกูครับ อันนี้ครับกูตรงนี้ก็ ธรรมชาติ ของเก่า